สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิม มารีวิวรถสามล้อนะครับ คันนี้เป็นสีแดงแรงฤทธิ์นะครับตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะครับส่วนเครื่องนะครับไม่ต้องบอกนะครับรู้กันอยู่ว่าเป็นเครื่องอะไรนะครับ ต่อไปครับเป็นเกียร์ slow กับความเร็วนะครับ อันนี้ไปหน้าถอยหลังอันนี้ก็เป็นเกียร์เพิ่มความเร็วครับเออผมบอกทำไมก็ไม่รู้ นะครับต่อไปก็ฝั่งนี้นะครับนี่ก็เป็นเบรกน้ำมันนะครับเมื่อกี้เอาไปลองใช้ก็ดีมากเลยนะครับ ด้านหลังครับ มาครับด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับเป็น เราท้าย ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ นี่ นะครับเป็นเพลาท้ายไดอัตตุ เอส สองร้อย นะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมภาพมุมสูงด้วยโดรนกันนะครับเมื่อกี้ก็ไป ไปถ่ายมาแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเจอกันบนฟ้าครับ Let's go